สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องลุงหนอมอินดี้นะครับ พร้อมกับสูตรหวยลาวนะครับ เป็นประจำเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็เมื่อวันศุกร์นะครับที่ผ่านมานะครับ ก็ไม่ทราบว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผลหวยลาวพัฒนานะครับ วันศุกร์ที่ 19 นะครับ งวดวันศุกร์ที่ 19 นะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ทางแอดมินก็ได้ลงชุดเจาะ2ตัวบนล่างไว้นะครับจำนวน 9 ชุดนะครับ ก็เพื่อนๆสมาชิกก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังกันได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าผลหวยลาวพัฒนางวดวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเรามาทบทวนนะครับตัวเด่นของเรานะครับทั้ง2ชุดนะครับแล้วก็เมื่อนำมาจับคู่กันแล้วก็จะได้ชุดเจาะ2ตัวบนล่างนะครับเป็นเลขอะไรกันบ้างนะครับ เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เด่นชุดที่1นะครับที่เราให้ไว้นะครับเราได้ 6 7 8 ครับ 6 7 8 นะครับ ส่วนเด่นชุดที่2นะครับ เราได้ 3 4 และ 5 ครับ 3 4 5 นะครับ เมื่อเรานำชุดเด่น2ชุดนะครับมาจับคู่กันนะครับ ก็จะได้ชุดเจาะ2ตัวบนล่างนะครับจำนวน9ชุดนะครับดังนี้ครับ ครับมี 6 3 6 4 6 5 นะครับ 7 3 7 4 7 5 ครับ 8 3 8 4 และ 8 5 นะครับจำนวน9ชุดนะครับ เรามาดูผลการออกรางวัลกันเลยดีกว่านะครับ ผลการออกรางวัลหวยลาวพัฒนานะครับงวดวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ 2564 นะครับ ผลออกมีดังนี้นะครับ 233 518 ครับ 233 518 นะครับ 3ตัวบนนะครับก็จะเป็น518ครับ ส่วน2ตัวล่างก็จะเป็น35ครับ ซึ่ง ในงวดนี้นะครับ ชุดเจาะ2ตัวบนล่างของเรานะครับก็ ไม่เข้านะครับ พลาดไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ก็ ทางแอดมินก็ ขออภัยนะครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ งวดนี้ของเราไม่เข้านะครับ ผิดถูกก็ว่ากันตามสูตรนะครับสูตรของเราเป็นอย่างนี้นะครับ ได้มาแบบนี้นะครับ ก็ว่ากันตามสูตรนะครับเราไม่มีการไปแก้ไข ย้อนหลังให้มันถูกต้องนะครับ ไม่เป็นไรครับ เพื่อนสมาชิก ในเมื่องวดนี้ไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูงวดหน้ากันดีกว่านะครับว่า ชุดเจาะ2ตัวบนล่างจะเป็นเลขอะไรนะครับ แล้วจะกลับมาเดินดีต่อหรือไม่นะครับ ถ้าเดินดีต่อเราก็จะใช้สูตรนี้กันต่อนะครับ แต่ถ้า ยัง สะดุดอยู่นะครับเราก็ จะหาสูตรใหม่ๆนะครับ มาให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับได้ติดตามรับชมกันนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ หวยลาวพัฒนานะครับ งวดวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับจะเป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่จะถึงนี้แหละนะครับ ก็ เด่นชุดที่1นะครับ เราได้เลข 7 8 9 ครับ 7 8 9 นะครับ ส่วนเด่นชุดที่2นะครับ เราได้ 6 7 8 ครับ 6 7 8 นะครับ เรานำชุดเด่น2ชุดนี้นะครับมาจับคู่กันนะครับ ซึ่งก็จะได้ชุดเจาะ2ตัวบนล่างนะครับจำนวน9ชุดนะครับมีดังนี้ครับ 76 77 78 86 87 88 96 97 98 นะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ช่วยกันจับคู่ตามกันได้นะครับ เผื่อว่า แอดมินจะอาจจะมองพลาดไปนะครับก็ช่วยกันนะครับ สำหรับวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ครับเป็นวันจันทร์เนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันนะครับว่า งวดนี้นะครับ สูตรของเรานะครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันนะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ยังไม่มี แหล่งที่จะ เล่นหวยลาวนะครับ อันนี้ทางแอดมินก็จะ มีลิงก์มาแนะนำนะครับก็ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับซึ่ง เพื่อนสมาชิกก็ลองไปคลิกดูนะครับ ฝากเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ กด ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ พร้อมกับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนสมาชิกนะครับจะได้ไม่พลาด การติดตามรับชมนะครับ คลิปใหม่ๆนะครับที่ทางช่องของเรา เอามานำเสนอนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอจบคลิปเพียงสั้นๆแค่นี้นะครับแล้วก็ กลับมาพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ พร้อมกับ ผลหวยลาวพัฒนางวดวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลการออกรางวัลนะครับพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ